สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel May Tarot นะคะอ่าวันนี้นะคะดูว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกกับทุกๆคนที่แวะฟังบ้างนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่รับฟังกันนะคะอ่าดูเป็นแรนดอมเนาะดูว่าไพ่อยากไกด์อะไรคุณบ้างนะคะ จะมีข่าวดีอะไรบ้างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เฮ้ย Two of Cups เลยค่ะนะสองถ้วยค่ะนะความรักค่ะ แล้วก็กระเด็นออกมาเป็นแปดเหรียญนะคะ ความรักของคุณได้ไปต่อนะคะ ไม่ว่าจะใครก็ตามที่คุณนึกถึงการสื่อสารคุยอยู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคู่ครองของคุณนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ จะมีแต่ต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ อยู่แล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ เหมือนกับ อยู่แล้วดีนะคะ คนนี้เป็นคู่ของคุณแล้วนะสองถ้วยแล้วก็เอ่อเหมือนเขาฝากมาบอกว่าคนที่คุณคุยอยู่หรืออยู่ในใจของคุณนะคะ เขาก็รักคุณเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างรักกันเนาะสองถ้วยนะคะ มีใจให้กันและกันค่ะนะ แล้วก็แปดเหรียญนะคะ อยู่แล้วการเงินก็จะดีขึ้นนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ เข้ามาเหมือนแบบถ้าไม่ไม่พูดไปถึงเรื่องการเงินเหมือนกับชีวิตจะดีขึ้นนะคะเอ่อ support กันแบบนี้นะคะ support กันและกันมันเป็นเหมือนกับว่า มันจะมันจะดีขึ้นนะเออนะพูดวนทำไมเนี่ย <laughs> นะคะอ่าดูซิยังไงอีกนะคะสองดาบนะคะสองดาบขึ้นมานะคะเอ่อก่อนหน้านี้นะคะเขาอาจจะมีความลังเลใจเนาะการตัดสินใจนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ก็ตัดสินใจได้แล้ว ตัดสินใจชัดเจนแล้วนะคะว่าเอ่อจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็เอ่อแนวโน้มของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็จะไปได้ไกลแล้วก็ไปถึงขั้นที่อยู่ด้วยกันแหมถ้าพูดเนี่ยก็คืออยู่ด้วยกันตลอดชีวิตไปเลยอะนะคะ คนคนนี้ใช่แล้วแบบนี้นะคะมันเป็นแรนดอมนะคะก็คนเข้ามาดูเยอะเพราะว่าไปลงหลายทางด้วยนะอ่ะเด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบ แล้วก็ให้คุณนะคะเชื่อ sixth sense ของตัวเองนะ นี่ขึ้นมาอีก The Lover นะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะเนี่ยไพ่เจ็ดสิบแปดใบเนาะไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีของเรานะคะอ่าใบแรกเขาขึ้นมาเป็นสองถ้วยนะคะสองถ้วยความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าระหองระแหงกันไม่ชัดเจนไม่สับสนไม่ได้คำตอบต่อจากนี้ที่คุณเห็นไพ่นะคะ ความรักครั้งนี้จะได้ไปต่อจะชัดเจน เพราะว่าต่างคนต่างรักกันอย่างที่บอกนะคะ ไม่ใช่แค่คุณรู้สึกดีกับเขานะคะ แต่เขาก็รักคุณเหมือนกันเนาะอ่ะตอนก่อนหน้านี้มันเป็นสองดาบนะคะเออคุณทั้งคู่ก็อาจจะรู้สึกไม่แน่ใจสับสนลังเลใจนะคะ ในการตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีซ้ายขวาเนาะหรือบางคนมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ ก็จะปลดบล็อกแล้วก็ จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามีการส่องคุณสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ The Lover อ้อลืมปิดไพ่นะคะ แล้วก็ Lover เนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่า คือกลัวว่าคุณจะไปเปิดใจให้ใครนะคะ กลัวว่าใครจะมายุ่งกับคุณอะไรอย่างนี้นะ ก็แอบหวงคุณนะคะ ก็เอ่อนะไพ่โดดเด่นขึ้นมาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณเป็นที่รักที่เมตตานะคะ เป็นขวัญใจของกันและกันนะคะ เป็นเนี่ยค่ะนะ เป็นคู่ครองนะคะ ก็จะสมหวังเรื่องความรักนะคะผลตอบเอ่อเหมือนกับว่าทิศทางจะเป็นไปในทิศทางที่ดี <laughs> แบบนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสมหวังในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ